สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Youth Club รายการดีๆกับเยาวชนที่มีความสามารถ และในวันนี้นะคะที่ฉันมาอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคพัทยา เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องๆคนเก่งของเราในเรื่องของการแกะสลัก จะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามค่ะ
เราเป็นสถานที่จัดการศึกษาในสายอาชีพนะครับ เพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาเราทุกสาขาต้องมีการฝึกปฏิบัติจริงนะครับ และโดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมีการเรียนเกี่ยวกับการ งานบ้านนะครับ หรือการแกะสลักในโรงแรมนะครับ เป็นพวกผลไม้แกะสลักผลไม้ผักพวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้เรานอกจากเรียนในสถานศึกษาแล้ว ยังมีการฝึกปฏิบัติจริง ๆ ในโรงแรม ในสถานประกอบการจริง ๆ นะครับ เราจะเห็นภาพได้จากนักเรียนศึกษาเราที่แกะแตงโมเป็นแครอทลูกนี้หรือเป็นฟักทองนะครับ ซึ่งจะออกมาเป็นรูปร่างที่คิดว่าสวยงามไม่แพ้กับนักปฏิบัติที่เป็นมืออาชีพจริง ๆ นะครับ
วิชาการแกะสลักนะคะเป็นวิชาหนึ่งในสาขางานการโรงแรม เนื่องจากเมื่อเข้าไปสู่ในระบบของการทำงานแล้ว วิชานี้เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นพื้นฐานที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานในอนาคตนะคะวิชาแกะสลักจะเป็นพื้นฐานก็คือนักเรียนจะต้องเรียนตั้งแต่ระดับปวช 1 นะคะ ลักษณะของงานแกะสลักนะคะ เบื้องต้นก็คือ เริ่มแรกจะให้เด็กแกะเป็นใบไม้เพื่อให้เด็กชินกับการใช้วัสดุก็คือมีดแกะสลักนั่นเองนะคะพอจากการแกะเป็นใบไม้แล้วก็เริ่มมาแกะเป็นรูปทรงนะคะ เป็นผลไม้นะคะชนิดที่เป็นผลไม้เปลือกอ่อนก่อนนะคะ ก็คือเช่นแตงกวานะคะแล้วก็เริ่มมาเป็นพวกแครอทพอใช้ลักษณะใช้มีดแกะสลักนะคะเข้าที่แล้วก็เริ่มเป็นผลไม้ชนิด ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นก็คือเป็นแตงโมแคนตาลูป
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับน้องๆวิชาการแกะสลักกับสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะส่วนตัวแล้วน้องๆชอบแกะเป็นรูปอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น ดอกกุหลาบนะคะทางด้านนู้นแล้วก็จะเป็นรักเล่หยักแบบนี้นะคะอาจจะเป็น มีทั้งแบบไม่ค่อยมีลวดลายก็ได้ค่ะแล้วก็แบบนี้ที่เป็นรูปหัวใจค่ะ
ค่ะแล้วน้องคนนั้นล่ะคะชอบแกะเป็นรูปอะไรเป็นพิเศษคะ
ชอบแกะก็จะเป็นลายประยุกต์ครับเพราะว่ามันจะช่วยฝึกการความคิดของเราว่าเราจะ แกะยังไงแล้วก็ฝึกสมาธิว่าเราจะแกะรูปแบบไหนให้ออกมาเป็นยังไงมากกว่ามันเป็นความท้าทายดีนะ
เราได้ฝึกปฏิบัติแล้วนักเรียนนักศึกษาเราในสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับเราได้เข้าร่วมกับโครงการของสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนะครับก็คือเข้าร่วมการศึกษาระบบทวิภาคีในสาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเข้ามาเรียนกับเราปีครึ่งนะครับในระดับปวชนะครับในภาคเรียนที่ 4 ก็จะเข้าทำงานในโรงแรม แล้วมีเงินเดือนสตาร์ทที่เดือนละ 5,000 บาทแล้วเมื่อเข้าภาคเรียนที่ 5 ก็คือขึ้นปี 3 เทอม 1นะครับก็จะปรับเงินเดือนขึ้นเป็นเดือนละ 6,000 บาทนะครับและในภาคเรียนที่ 6 ภาคเรียนสุดท้ายของปีที่ 3 ก็จะปรับเป็น 7,000 บาทนะครับซึ่งจะมีการโอนเงินเดือนเข้าบัญชีผ่านธนาคารเนี่ยให้กับนักเรียนศึกษาทุกเดือนครับแล้วเมื่อจบปุ๊บถ้าจะทำงานกับเขาก็ให้เป็นเดือนละ 9,000 บาทแล้วก็สามารถกลับมาเรียนในระบบทวิภาคีในระดับปวส ได้อีกด้วยครับผม
ด้วยเรามีการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็นผลงานของเด็กอยู่แล้ว เมื่อมีกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมเปิดบ้าน นะคะหรือว่า Open House ทุกปีก็จะมีการแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษานะคะเพื่อให้คนที่เข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าคนที่มาศึกษาจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแกะสลักนะคะแล้วก็ ในลักษณะก็มีการจัดการแข่งขันด้วยนะคะ เพื่อที่จะเสริมทักษะให้เด็กภายในวิทยาลัยค่ะวิธีของการแกะสลักนะคะเริ่มแรกนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าพื้นฐานนะคะอย่างเช่นนักเรียนเขาแกะสลักแครอทนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนว่าเด็กเขาจะใช้ในลักษณะนะคะมีดเพื่อที่จะเจาะเข้าไปในลักษณะก็คือให้มันเป็น รูปแบบหรือว่าเป็นดอกไม้ตัวเล็กๆนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมนะคะเพื่อที่จะเอาไปประดับตกแต่งส่วนการแกะสลักแตงโมนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเช่น แกะสลักที่เป็นดอกกุหลาบนะคะเป็นลายลักเล่แล้วก็เป็นในลักษณะแบบประยุกต์นะคะก็จะมีหลากหลายแบบค่ะ
ส่วนหนูนะคะก็จะชอบแกะเป็นกุหลาบแซมเล็กๆอะค่ะเอาไว้ตกแต่งทางรอบๆของบริเวณเพื่อให้ดูสวยยิ่งขึ้น
โดยใช้แครอทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นพวก หัวไชเท้าหรือว่าฟักทองก็ได้ค่ะ
ครับผมก็ชอบ แกะลายกุหลาบครับแล้วก็รักเล่ใบตรงแต่เป็นแบบนี้แต่เป็นใบตรงอะครับ ครับเพราะมันแกะง่ายดี ครับ
ใช้เวลานานไหมคะในการแกะชิ้นหนึ่งออกมาเนี่ยค่ะ
ก็ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงไม่นานมากต้องใช้สมาธิเลย
ครับ ใช่ครับ
ประโยชน์ของการแกะสลักนะคะ1นะคะทำให้เด็กรู้จักฝึกสมาธินะคะเพราะว่าการที่ใช้มีดในการแกะนั้นต้องมีสมาธิอยู่ในผลงานหรือชิ้นงานของตัวเองถ้า1ไม่มีสมาธิ ผลงานก็จะออกมาไม่ดีหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะคะที่เหมือนไม่ระวังแล้วอาจจะโดนมีดบาดก็ได้2ก็คือมันจะช่วยให้ เด็กนะคะภูมิใจในฝีมือตัวเองนะคะในการปฏิบัติแล้วก็สามารถเอาไปใช้ใน อาชีพได้ในอนาคตยิ่งถ้าเข้าไปทำงานในส่วนของโรงแรมที่เป็นในลักษณะของงานครัวนะคะได้ใช้มากเลยเนื่องจากเป็นการจัดจานหรือว่าแกะสลักนะคะในการจัดเกี่ยวกับงานจัดเลี้ยงนะคะ
ก็จะฝากว่าการเรียนอาชีวศึกษามันไม่ใช่ เป็นแบบที่เราเห็นทั่วไปว่าจะมีการตีรันฟันแทงเรามีด้านที่ดีของเราก็มีคือการงานฝีมืองานช่างแล้วก็งานต่างๆก็ขอเชิญชวนเรียนในแผนกต่างๆแผนกการโรงแรมก็เป็นอีกสาขางานหนึ่งที่มีงานรองรับมากมายในเขตเมืองพัทยาเราก็มีการ สอนทำอาหารการใช้ภาษาการพูดการแกะสลักการจัดดอกไม้ต่างๆ
ค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันก็ได้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้องๆสาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวของวิทยาลัยเทคนิคพัทยากับฝีมือการแกะสลักของน้องๆนะคะค่ะและวันนี้ลากันไปด้วยบรรยากาศของการแกะสลักค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Youth Club สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ